ใช้อยู่แล้วครับ ก็คือ
อันนี้คือการ
สีฟ้าครับ
สำรวจเส้นทางปั่นจักรยานนะครับ อันนี้ก็ทีมงานจากชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพฉะเชิงเทรา วันนี้เป็นวันแรกที่เรามาสำรวจเส้นทางแล้วก็ติดแอโร่คร่าวๆไปในตัว นี่ตรงนี้เราจะให้เลี้ยวซ้าย
สูงไปไหม แล้วนี้ถ้าน้ำขวด
เนี่ย
ผมก็ลืมรับ คือมีดมันอยู่ในรถไง ถ้าได้ถนนอย่างเงี้ย ให้มันเป็นอย่างนี้สักหน่อยก็ยังดีไม่ต้องแบบ
ต้องมีหลักอ่ะ
เดี๋ยวต้องตั้งเสา 30 แผ่นพอมั้ย
ไม่รู้อ่ะ นี่คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับเป็นแอ่งน้ำไหลลำธารเล็กๆนี่ ถึงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายไป
เข้มแข็งหน่อยเข้มแข็งหน่อยมาทำงานเนี่ย
นี่เส้นทางนะครับนี่เป็นไงครับน้ำครับโอ้
อย่าไปใส่มากเดี๋ยวคนกลัวกันเดี๋ยวรถแดงๆก็ไม่กล้ามา
ง่าย นี่ง่าย แท็กสวย นี่ตรงไปยิงตรงเลยแท็กสวยๆร่มรื่นเย็นสบาย
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นแท็กลูกลัง
ครับ
เปิดประตูเลยเปิดประตูไปเลย
คุณตุ้มถ่ายรูปเปล่า เนี่ยวิวเนี่ย โอเคโอเค
อันนี้ครับก็คือเส้นทางส่วนหนึ่งที่เราปั่นมานะครับแล้วก็เขาข้างหน้านะครับเราต้องปั่นขึ้นไปบนยอดเขานู่นนะครับเพราะว่าข้างบนจะมีผาหินโยก ตรงนั้นอ่ะจะมีแท็กครับแท็กขึ้นเขาประมาณขึ้นโลลงโลหนึ่งก็ตีไป2โลกลมๆเนี่ยวิวก็ประมาณนี้ นี่ตรงนี้จะเป็นจุด ทางเข้าผาหินโยก
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไปเจอเลย
เพิ่งจะค้นพบเจอ
เจอนานแล้วแต่ไม่ได้เปิดเป็นทางการแล้วอะ
ตรงนั้น1 2ก็จะผ่านที่คุณจวบขี่ไปวันนั้นใช่ไหมที่ไปกับคุณกิต
ถูกต้องถูกต้องนี่ไงเนี่ยเห็นไหมซ้ายมือเนี่ย
แล้วก็ไปออกสอนไลน์ก็จบก็โอเค
ทางนี้สี่แยกใจเกินร้อยก็เคยจัดมาแล้ว
กว้างรถวิ่งได้ สบายๆเนี่ยไม่โหดมากอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่ได้บังคับไงถ้าใครมาบ่น <laughs> เข้ากันใช่ไหมเพื่อไปวัดหนองเรือใช่ไหม
ใช่เนี่ย เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยเนี่ย
เออ
นี่ตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเนี่ยติดป้ายหยักใหญ่ไว้หน่อย
เออเอาสักแผ่นหนึ่งไหมตรงเนี้ย
เนี่ยต้นสักเนี่ย
เสาเนี้ยเอาจอดมีก้าไม้เหลือติดเลย
ติดเลย เดี๋ยวเราจะออกตรงไปนี่ครับ เมียฉันหาย
ไม่มีปัญหาหรอก
นี่นะครับทางโล่งไหมครับนู้นเป็นไงล่ะนู้นนะครับเขานู้นแหละคือเป้าหมายของเราว้าว
อยู่สบายสบาย ตรงนี้วิว
เนี่ยที่ผมขี่มา
อันนี้ก็คือเราจะเข้าไปที่ วัดหนองเรือนะครับ นี่ครับก็คือแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอท่าตะเกียบอีกหนึ่งจุดช่วงนี้ก็จะมีทุ่งนาเนี่ยเขียวเลยทุ่งนากำลังเขียว แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอโบสถ์พระอุโบสถของวัดหนองเรืออยู่ด้านหน้า
ชอบไป
นี่แล้วก็เลี้ยวขวา ตรงพระอุโบสถนะครับ นี่ครับสวยงาม แล้วเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะมีกรรมการนั่งรออาจจะมีอะไรว่าไปเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเราจะจับภาพมุมสูงนะครับตรงนี้เป็นบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองสียัดนะครับตอนนี้น้ำยังขึ้นมาไม่ถึงนู้นน้ำยังอยู่ใกล้ๆเขาข้างหน้านู้นนะครับ
คนที่เคยมาเมื่อแต่ก่อนเขาก็เฉยๆ
บรรยากาศดีทางแท็กเก่าตอนนี้
เออแกไม่เคยมาแท็กไง
เจอแอ่งน้ำแล้วครับ ไม่ วิ่งผ่านน้ำเลย ลงหัวเลยลงหัวเลย
นี่ทางปั่นจักรยานหรือไง โอ้ ผมว่างานเนี้ยมันจะมีรถ service กี่คัน ต้องมีรถ service กี่คัน จริงๆเหรอ
นี่ครับบรรยากาศ track ทางปั่นนะครับ เที่ยวปั่นตี at อ่างสียัดบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ข้างหน้านู่นจะเป็นน้ำ ใกล้ๆภูเขา
คุณว่าตรงนี้เราเคยขี่
เคย
เราเคยมานี่หว่า
เคยเขาประดารุณใช้แล้วใช้สี่ยัดใจเกินร้อยนี่แหละแต่ไม่รู้ข้างไหนจำไม่ได้
ใช่ไหม เออ จำแถวๆนี้ได้อยู่
ครับบรรยากาศริมอ่างเก็บน้ำสียัดฝั่งเขาประดารุณนะครับนี่ครับบรรยากาศราวๆนี้เลย วิวสวยมากครับปั่นจักรยานชมวิว บรรยากาศริมอ่างเก็บน้ำสียัด บรรยากาศเสียก่อน โอเคครับโอ้โหสุดยอด แนวยุ่งสวยงามไหม ดูภูเขาสิ
เส้นทางนะครับ ช่วงนี้เรากำลังอยู่เส้นทางที่เลาะ ริมอ่างสียัดนะครับ ซึ่งเป็นทางที่เราจะปั่นนะครับอันนี้เป็นช่วงขากลับนะครับ อีกบริเวณหนึ่งนะครับ เส้นทาง
คืออ้อมเขาแล้วนะยูเทิร์นกลับแล้วนะ
จะอยู่กลับเข้าใน
ใช่ อันนี้อ้อมอีกฝั่งหนึ่งครับ เนี่ยจะเป็นริมอ่างเก็บน้ำฝั่งทาง หน้าเขื่อนเนี่ยเราจะมองเห็นหน้าเขื่อนแล้วนะครับอยู่หน้าเขื่อนอยู่ข้างหน้านู้น เดี๋ยวต้องหาจุดที่มันมองทะลุ
ตรงที่ไม่มีต้นไม้
นี่สวยไหมนู่นนะสันอ่างเก็บน้ำอยู่ข้างหน้าครับกองอำนวยการก็อยู่นู่นแหละมุมนู้นเลย บรรยากาศ นี่จะเก็บภาพมุมสูงกันนะครับ บริเวณข้างอ่างเก็บน้ำข้างเขาประดารุณนู่นนะครับ อันนู้นกองอำนวยการนะครับ เห็นแท้งประปาไหมนู่นแท้งประปา
เรือวิ่งอยู่
ในกองอำนวยการจะอยู่ลานกิจกรรม
ตามเรือไป
นี่เราจะกลับทางนี้ นี่ครับ นี่จอดเก็บภาพก่อน